สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ๊กนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาทานขนมปังกัน ในนี้นะคะก็จะมียีสต์น้ำเปล่า แล้วแม่ตุ๊กก็จะเติม น้ำตาลลงไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาคนกันเลยค่ะ คนให้ยีสต์ลงไป แล้วก็น้ำตาลละลายสักหนึ่งนะคะ น้ำตาลจะเป็นอาหารของยีสต์ เรามาปลูกยีสต์กันค่ะ แล้วมาดูว่ายีสต์ของเรา จะยังทำงานอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวประมาณสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ายีสต์ทำงานหรือเปล่า นี่ค่ะเพื่อนๆสังเกตง่ายๆไม่ต้องรอถึงสิบนาทีนะคะ ยีสต์ทำงานแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ขนมปังไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำขนมปังกับลาซานญ่าด้วยนะคะ ไปดูแป้งกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ แป้งที่เราใช้นะคะเป็นแป้งสาลีผสมข้าวโอ๊ตนะคะแม่ตุ๊กเป็นคนที่ชอบกิน นี่ค่ะข้าวโอ๊ตด้วย ก็จะใส่ผสมลงไปในนี้ก็จะมีเกลือเป็นส่วนผสมนะคะ กะปริมาณเอานะคะ ค่อยๆใส่ไปก็ได้ค่ะแม่ตุ๊กใช้เกลือนะคะ ขนมปังน่าจะอยู่ที่ แปดร้อยกรัมนะคะ รวมกับน้ำทั้งหมดด้วยนะ น้ำก็ค่อยๆทยอยใส่นะก็ได้ค่ะ แต่เพื่อนๆก็ถ้าถ้าเพื่อนๆใส่ขนมปังไปกับยีสต์เลยอ่ะกลัวว่ายีสต์มันจะไปอยู่แค่ตรงข้างเดียวไง แต่จริงๆแล้วมันก็ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนก็ใส่ของแห้งรวมกันหมดเลยทีเดียวก็ได้ค่ะนะคะ แต่แม่ตุ๊กใช้ยีสต์กับน้ำผสมกันนะคะนะคะ และตอนนี้เกลือก็มาอยู่ที่แป้งค่ะนะคะ น้ำตาลอยู่ที่น้ำกับยีสต์นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเทส่วนผสม คืออันเนี้ยแป้งเนี้ยใส่ไปใน นู้นค่ะ หรือไม่เราก็ใช้เคาน์เตอร์นะคะ เทแป้งออกแล้วก็ใช้เคาน์เตอร์ทยอยใส่ น้ำลงไป มาดูกันค่ะ เราจะเทแป้งแล้วก็พวกนี้ลงนะคะบนเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์ทำความสะอาดแล้วนะคะนะคะเป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้นะคะ ก็ใช้แป้งสาลี สำหรับทำขนมปังนะ เราจะคนแป้งให้เป็นส่วนผสมกันก่อนกับข้าวโอ๊ตนะคะ นี่ค่ะให้ทั่วนะคะ อืมจากนั้นนะให้เพื่อนๆเอาเกลือใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะนะคะใส่ทยอยใส่ลงไปนะคะ อืมนี่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืมให้เพื่อนโกยเข้าหากันนะคะโกยเข้าหากันแล้วทีนี้เราก็ทำรูตรงกลางนะคะทำรูตรงกลางเหมือนภูเขาไฟเลยค่ะนะคะให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำกับยีสต์ลงไปนะคะ นี่ค่ะทยอยใส่ลงไปนะคะ นี่เราจะคนตรงกลางก่อนผสมก่อนนะคะเอามือเคล้าๆลงไปไม่ถูกขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะล้างแล้วนะคะมือเคล้าอย่างนี้ค่ะอ่าค่อยๆขยายออกไปนะคะขยายออกไปเสร็จใส่เพิ่มค่ะนะคะใส่ยีสต์กับน้ำเพิ่มเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นะคะเราจะจะร่อนไปตรงกลางก่อนนะคะไม่ให้น้ำมันไหลออกจากเคาน์เตอร์นะคะอืมนี่ค่ะนะคะค่อยๆผสมไปนะคะถ้ามันเหลวเราก็ถ้ามันอ่อน เราก็ค่อยใส่แป้งเพิ่มก็ได้ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะโกรยโกรยเอาด้านข้างหรือแป้งเนี่ยเข้ามาผสมนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะทยอยใส่ประมาณสามรอบอันนี้คือรอบที่สามละน่าจะเป็นสี่รอบค่ะนะคะสี่รอบตอนนี้ก็โกยเข้าหาเลยค่ะไม่ให้น้ำออกนะคะให้น้ำไหลออกนะทยอยเอาตรงกลางก่อนนะคะ นี่รอบสุดท้ายแล้วค่ะนะคะจากนั้นให้โกยเหมือนเดิมนะคะพยายามให้น้ำไหลออกนะคะเอาน้ำให้เข้ามาตรงขนมปังให้หมดก่อนล่อเอามาก่อนนะคะนี่ค่ะนะคะพยายามเอาแป้งเข้าไปกลบน้ำค่ะนะคะได้แล้วค่ะตอนนี้ขนมปังด้านในก็อ่อนนุ่มนะคะเราก็พยายามตอนนี้เราขาวแป้งเข้ามากวดเข้าหาเลยค่ะนะคะกวดเข้าหานะคะเพื่อน อนุญาตนวดอย่างนี้นะคะนวดแป้งถ้ามันแข็งเราก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้เพื่อนๆค่ะนะถ้าแข็งนะคะเราก็ใส่น้ำเพิ่มได้ค่ะส่วนยีสต์แม่ตุ๊กพอแล้วนะคะอืมส่วนน้ำตาลแม่ตุ๊กใช้ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเอ้ยหนึ่งช้อนชาค่ะโทษค่ะหนึ่งช้อนชาเท่ากับเกลือนะคะตอนนี้เรานวดไปค่ะนะนวดจนกว่าเขาจะ ไม่ติดมือนะคะ ใช้เวลานวดจะประมาณแม่ตุ๊กจะไม่นวดนานมากนะ ถ้ามันแข็งใช่ไหมคะอ่าถ้ามันแข็งเพื่อนๆถ้ามันแข็งนะคะเพื่อนๆใส่น้ำลงไปนิดนึงได้นะคะตอนนี้แม่ตุ๊กขออนุญาตนวดแป๊บนึงนะคะก่อนที่จะใส่น้ำเนาะเราจะพักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงเพราะอากาศบ้านเราค่อนข้างที่จะอบอ้าวเนาะไม่เย็นค่ะถ้าเป็นต่างประเทศแม่ตุ๊กจะพักหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะนิดนึงค่ะ นิดเดียวเท่านั้นอ่ะโอเคนี่เราก็จะโกยเอาตรงนี้เข้าไปเนาะเพื่อเอาแป้งด้านข้างออกให้หมดนะคะนี่ค่ะก็จะนี่กดเข้ามากดแป้งเข้ามานะคะใช้เคาน์เตอร์ให้เป็นประโยชน์เลยจ้านะคะ ดึงคลึงดึงแล้วก็ดึงคลึงอย่างนี้นะประมาณนี้นะคะ นี่ ขนมปังขาวทำง่ายๆค่ะ ใครมีพิมพ์สำหรับ ทำขนมปังนี่ก็ดีมากเลยแต่แม่ตุ๊กไม่มีแม่ตุ๊กต้องทำก้อนพิมพ์เองนะคะทำเป็นก้อนกลม หรือวงรีก็ได้ค่ะเนาะตามตามความสะดวกนะคะแป้งดิบสามารถกินได้ไหมเออกินก็ไม่ดีนะคะพอชิมชิมได้กินพอรสชาติได้นะคะชิมนิดนึงได้ค่ะนะคะ ไม่ต้องนวดนานนะคะเดี๋ยวจะแข็งเอานะคะนวดให้แค่ให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งนะคะแค่เขารู้สึกว่าไม่ติดมือเดี๋ยวเรารูดออกสักหน่อยนะ เรารู้สึกว่าเรานวดแล้วเขาไม่ติดมืออะค่ะนะ ไม่เหลวแล้วประมาณนั้นค่ะนี่ วันนี้จะอบอยู่ที่ ไฟบนล่างอยู่ที่ความร้อนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยองศานะคะ ใช้เวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีในการอบด้วยจ้ะก่อนที่จะอบให้เพื่อนๆนะคะเอาน้ำเข้าไปพรมไว้ด้านในด้วยนะคะไม่ให้ขนมปังกระด้างแล้วก็เวลาอบนะให้เอากระบอกสเปรย์ฉีดขนมปังก่อนเข้าอบนะจ๊ะ ขนมปังจะได้ไม่แข็งกระด้างนะจ๊ะนี่ค่ะที่ราคาไม่ต้องนวดนานนะคะนี่ค่ะเราจะไปทิ้งไว้ในเรียกว่าอะไรนะในกระมังเดิมนะคะซึ่งกระมังเดิมเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะเอาน้ำมันรำข้าวนะคะไป ไปทาไว้เวลาเรากลับเขาหรือไป นวดครั้งต่อไปตักเขานะคะหมายถึงตักแป้งนะคะ จะได้ไม่ต้องติดกระมังหรือกระทะเนาะกระมังอะไรไม่กระทะนะเราจะนวดประมาณนี้นะคะนี่ไม่ต้องนวดจนเขาเหนียวนะคะจริงๆแล้วมันคนที่เข้ากันก็พอแล้วค่ะนี่นะคะโอเคเราเทน้ำออกนิดนึงนะคะกะปริมาณเอาค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคจากนั้นแม่ตุ๊กจะใช้น้ำมันรำข้าวแม่ตุ๊กจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะใส่ลงในกระมังแล้วก็ถูไปอย่างนี้ค่ะนะเอาแป้งขนมปังใส่ไปไว้ในนี้นะคะ แม่ตุ๊กจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หลังจากครึ่งชั่วโมงแป้งจะขึ้นเต็มกะละมังนี้หรือไม่เดี๋ยวเรามากลับแป้งกันนะคะ มาค่ะครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วขึ้นมานะคะ ครึ่งต่อครึ่งค่ะตอนนี้แม่ตุ๊กก็จะ กลับกลับง่ายๆค่ะเพื่อนๆคุยขึ้นมาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะกลับง่ายๆค่ะ นะคะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนุ่มดีมากเลยค่ะขนมปังนะคะกลับมือเดียวนะคะมือนึงจับกล้องค่ะ ก็ประมาณง่ายๆอย่างนี้นะแค่ไล่ให้ลมเขาออกเลยให้เขาเอ่อขึ้น รูปมาใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกลับง่ายๆค่ะ นะคะ นี่ ไล่ลมออกสักหน่อยเนาะ จากนั้นให้เพื่อนกลับไปอย่างนี้เลยนะคะโป๊ะอย่างนี้ค่ะกลับไปอย่างนี้เลยค่ะ นะคะกลับสักหน่อยประมาณนี้นะขึ้นก้อนกลมๆไว้นะคะปิดไว้เหมือนเดิมนะคะครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาทำขึ้นรูปนะคะขึ้นรูปร่างแล้วเราก็จะอบกันค่ะปิดไว้พักไว้ครึ่งชั่วโมงอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะได้แล้วนะคะทั้งหมดคือหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาค่ะระหว่างนี้แม่ตุ๊กก็ได้ใช้เตาสองร้อยองศานะคะเตาอบนะคะแล้วเราก็มาทำขนมปังกันอันนี้ก็เทลงในบนเคาน์เตอร์เลยนะคะเคาน์เตอร์แม่ตุ๊กก็โรยด้วยแป้งสาลีไว้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเราจะใช้ถาดอันนี้นะคะอบนะคะ นะคะนี่เห็นไหม แป้งสาลีนะคะ ที่เราใช้กันนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะสำหรับทำขนมปังนะจ๊ะ นะคะนี่ค่ะ นะคะ ไปหามาใช้กันได้นะคะเพื่อนๆถุงเขียวๆหรอกค่ะอันนี้แม่ตุ๊กจะทำ ก้อนเดียวเลยนะคะลูกเดียว หรือทำเป็นสองก้อนดีนะลูกเดียวดีกว่าทำยาวๆนะคะเราจะคลึงออกนะคะเพื่อนๆค่ะคลึงออกค่ะทำยาวๆคลึงๆยาวๆไปเลยนะคะ ไม่รู้จะยาวเท่าไหนนะ อืม คลึงออกแผ่ออกด้วยพี่น้องประมาณนั้นค่ะ นะคลึงออกให้ยาวๆไว้ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกัน นะคะ <laughs> ก็ไปลองทำทานกันดูนะขนมปังมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรมากมายนะคะนี้เก็บเลยค่ะ ม้วนเป็นขนมปังบักเก็ตยาวๆเลยค่ะเพื่อนนะรสชาตินี่ก็จะออกเค็มๆนะคะ บักเก็ตนะคะ อ่าวันนี้เราจะทำแบบลักษณะทรงยาวนะคะ นี่ค่ะ ทำยาวๆ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวกลับให้ดูนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราพันนะคะม้วนไปเรื่อยๆนะคะม้วนไปเรื่อยๆอ่ะอย่างนี้นะคะ นะคะประมาณนี้นะยาวๆนะคะแล้วก็เก็บสักหน่อยอืมเน้นปลายสักหน่อย นะคะเก็บบีบนะคะทำกินเองนะคะเพื่อนๆค่ะง่ายๆนะคะ ส่วนด้านหัวของเขาเพื่อนๆอ่าพับลงอย่างนี้นะคะด้านหัวของเขามันก็จะม้วนอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆกดพับลงอย่างนี้นะคะม้วนลง บีบลงนะคะ นี่ค่ะบีบลงให้ไปทับไว้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะไปพักทิ้งแป้งประมาณสิบห้านาทีนะในถาดนะคะอืม ใครที่ใครที่ไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไร แป้งสำไอแผ่นสำหรับอบให้โรยให้โรยแป้งมันลงด้านล่างนะคะเพื่อนเออ นะคะ นี่ค่ะเก็บหัวพับมันงุ้มเข้าไปอย่างนี้นะคะ อ่ะยาวเป็น งูเหลือมละ อันนี้แม่ตุ๊กก็จะโรยแป้งนะบนถาดนะคะเพื่อน ลงบนถาดแม่ตุ๊กไม่มี เอ่อแผ่น สำหรับอบนะลืมซื้อมานะคะ นี่ค่ะ เอาวางยาวๆเลยนะคะ อืม ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะพักไว้ในนี้เลย นะคะ นี่ค่ะหาผ้ามาปิดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เก็บเก็บตรงนี้หน่อยนะ ให้เขาทับไว้นะคะเก็บตรงที่เราอันนี้ค่ะ เราก็ไปเอาผ้ามาปิดนะคะไม่ให้ถูกอากาศนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปกันเลยไปทำเอาผ้ามาปิดกัน เราจะใช้ผ้าปิดไว้นะคะเพื่อ เขาจะได้ไม่แห้ง <laughs> โอเคประมาณสิบห้านาทีเก็บไว้นะคะ เปิดผอบพบนางโมรา ทะดา ขยายใหญ่ขึ้นมาสักประมาณเกือบครึ่งนะอืม มาทำ อะไรให้ดู เพื่อนๆให้เอาน้ำพรมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อทำให้เจ้าบ่มีอันสเปรย์เด้อพี่น้องทำง่ายๆค่ะ มันก็ไม่ต้องพ้นฝ่ามืออรหันต์ของข่อยนะพี่น้องลูบเลยค่ะลูบนะคะ ใช้ฝ่ามือของข่อยนะลูบค่ะอาใส่ลูบจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะเออลูบไปโลดค่ะนะคะ เพื่อนๆหามีดคมๆนะมาเฉือน เดี๋ยวให้ดูนะคะ เฉือนยังไง เพื่ออะไร อ่ะเพื่อให้เขา แต่งลายให้เขา เพื่อให้เขาเวลาเขาขยายเนี่ย มันจะมีพื้นที่ให้เขาขยายออกไงคะ มันจะได้ไม่แตกเนี้ยนะคะ โอเคมาดูกันเลยที่แม่ตุ๊กตัดนะคะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ นะคะแม่ตุ๊กก็จะให้เขาอยู่ประมาณนี้ด้านเห็นไหมคะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะนี้นะคะ เป็นไง ได้ไหมโอเคค่ะ ตอนนี้เราจะเอาเข้าในตู้อบละนะคะ ได้แล้วค่ะ ไปกันเลย เตาอบร้อนแล้วให้เพื่อนๆใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ ในนั้นนะคะ จากนั้น ใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะ ปิด ปิดแน่ๆนะคะ ทิ้งเวลาจับเวลาได้ค่ะ เราจะจับเวลาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะเราจะจับเวลาแล้วค่ะนะคะ กระจกก็จะมัวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมารอดูเวลาเอาออกนะคะเพื่อนๆว่าจะน่าทานหรือเปล่าอุ้ย ขนมปังแม่ตุ๊กอุ้ยกำลังจะเสร็จแล้ว นะคะเราจะอบ สามสิบห้านาทีค่ะสองร้อยองศานะจ๊ะไฟบนล่างค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะขนมปังแม่ตุ๊กนะคะสีก็จะประมาณนี้เราไปดูกันในด้านในกันเลยอุ้ยลิ้นพันกันแล้ว โอ้โหอย่างร้อนเลยค่ะเราจะเอาเข้าออกมานะคะ ว้าวขนมปังน่าทานไหม นี่ค่ะ ว้าว ทำง่ายๆลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยค่ะขนมปังแม่ตุ๊ก โอเค มาค่ะเราจะมาทดลองกินกัน ว้าวด้านในนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตัดเลยค่ะชีเดน ใช่ เป็นไงคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะขนมปังโฮมเมด ลองไปทำทานกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ